ความยาวจะอยู่ที่ 9-10 เมตรต่อม้วน แล้วส่วนวิธีการติดตั้งนะคะ ก็คือทำตามแบบในคลิปได้เลย และที่สำคัญว่าสมมุติเราติดแผ่นแรกเสร็จไปแล้ว แผ่นที่2เนี่ยเราก็ติดเกยทับมาประมาณ 1-2 เซนแล้วก็ถ้าผนังเราเรียบแบบนี้ด้วยนะคะ ก็สามารถแบบว่าดึงไปรีดไปแบบในคลิปได้เลย หรือว่าถ้าเราติดไม่ตรงก็สามารถทำตามแบบในคลิปที่เราดึงรอบออกประมาณแบบเมื่อกี้ให้ดูได้เลยนะ หลังจากนั้นนะคะ คุณพี่ก็ดึงแผ่นซับไปแล้วก็รีดไปได้เลย และที่สำคัญนะคะ สามารถติดตั้งคนเดียวได้ หรือว่าจะเป็น2คนนี่ก็แบบว่าสบายๆเลยนะคะ ให้อีกคนนึงช่วยดึงนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็รีดได้เลย แถมเรายังไม่ต้องงอช่างด้วยนะคะ ผนังของเขานะคะจะใช้อยู่ที่ 5 ม้วน จะเป็นสีฟ้าพาสเทลเนี่ย3ม้วน ส่วนสีขาวหิมะนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ 2 ม้วนเลย เราจะสลับเปลี่ยนไปกันมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนวิธีการเก็บขอบนะคะ สามารถทำตามแบบในคลิปได้เลยนะ พอเราติดตั้งเสร็จเนาะภาพที่ออกมาก็คือแบบห้องนอนเราสวยมาก แล้วก็เป็นโทนสว่างมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ